ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วครับวันนี้เราจะมารีวิวกล้อง Sony A6600 กันนะครับ จะแลบทำไมนะเราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่ากล้องตัวนี้เป็นกล้อง mirrorless นะครับขนาดเซ็นเซอร์นะครับเป็น APS-C size นะครับหรือว่ากล้องตัวคูณของเรานั่นเองนะครับและมีความละเอียดนะครับอยู่ที่ 24.2 ล้านเมกะพิกเซลนะครับสามารถถ่ายภาพต่อเนื่องได้สูงสุด 11 เฟรมต่อวินาทีเลยนะครับดูนะ ว้าวเร็วนะครับสามารถเอาไปถ่ายนกเล่นๆได้เลยนะ ISO นะครับสามารถทำได้ต่ำที่สุดนะครับคือ 50 นะครับและสูงที่สุดคือ 102,400 นะครับมีจุดโฟกัสนะครับอยู่ที่ 425 จุดเลยนะครับซึ่งครอบคลุมทั้งเซ็นเซอร์นะครับยังมีการติดตามวัตถุที่ดีมากๆเลยนะอันนี้ผมลองไปถ่ายลองไปใช้สักเนี่ยอาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์ในการถ่ายรูปอย่างเดียวเลยนะครับผมรู้สึกว่าโหมันติดตามวัตถุได้ดีมากนะครับและในตัวโฟกัสเนี่ยสามารถโฟกัสตาได้แบบ real time เลยซึ่งทำได้ดีมากเลยนะครับอันนี้คือลองไปใช้เลยนะเนี่ยลองไปใช้ลองดูว่าถ่ายปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับในการ track คนหรือว่าถ่ายรูปอะไรเงี้ยผมโอ้โหถือว่า track ได้แบบ real time แล้วก็ดีมากๆเลยนะครับสำหรับกล้อง Sony A6600 นะครับแล้วก็สามารถโฟกัสตาสัตว์ได้อีกนะพวกหมาแมวอะไรเนี้ยใครจะเอาไปถ่ายรูปหมาแมวนี่ได้เลยนะแต่ว่าผมมีหมาอยู่นะครับแต่ว่าหมาผมนี่ถ่ายยากมากๆเลยนะไอจุดโฟกัสตัวนี้มันก็ช่วยได้เยอะพอสมควรนะเอารูปทองโคยขึ้นให้ดูหน่อย น่ารักขึ้นเยอะเลยนะครับโฟกัสเข้าตาหมาจริงๆนะซึ่ง track ตาหมาได้แบบดีและในตัวกล้องนะครับยังมีกันสั่นนะครับมาให้ถึง 5 แกนเลยนะครับในตัวกล้องเลยนะครับซึ่งดีมากๆเลยมันจะช่วย1นะครับในการถ่ายรูปของเรานะครับ2คือการถ่ายวิดีโอให้มันดู smooth ขึ้นแล้วก็ดูนิ่งขึ้นนั่นเองนะครับถ้าพูดถึงวิดีโอของกล้องตัวนี้นะครับกล้องตัวนี้สามารถถ่ายวิดีโอนะครับได้ถึง 4K เป็น UHD นะครับ30 เฟรม per sec นะครับแล้วก็สามารถถ่าย Full HD ได้นะครับอยู่ที่ 120 เฟรม per sec เลยนะครับยังมี S-Log มาให้ด้วยนะครับ S-Log ตรงนี้เนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะใครจะเอาไปเกรดสีเอาไปทำอะไรนะครับ S-Log จะอยู่ที่ 8 บิตนะครับใครจะเอาไปเกรดสีลง YouTube เนี่ยผมว่าได้อยู่นะครับยังไม่ถึง 10 บิตเนาะโอเคนะครับแล้วก็จุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะที่ผมรู้สึกว่ากล้องตัวนี้ชอบเป็นการส่วนตัวเลยนะครับก็คือ grip ที่ใหญ่ขึ้นนะครับคราวนี้เนี่ยกลายเป็นว่าเราจับถือเนี่ยมันไม่หลุดนิ้วก้อยแล้วมันเต็มไม้เต็มมือมากขึ้นเนาะเอาจริงๆนะกล้องตัวไหนสำหรับผมนะกล้องตัวไหนที่ grip เนี่ยมันจับไม่ค่อยเต็มมือเท่าไหร่นะครับมันถือว่าเป็นกล้องที่ไม่เป็นมิตรแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเล็กเกินไปปุ๊บเราจะถ่ายรูปไม่สนุกแล้วผมเป็นคนถ่ายรูปนานนะครับถ่ายรูปยาวเป็นวันๆเลยอะไรเงี้ยบางครั้งเราไปถ่ายปุ๊บเนี่ยถ้ามันหลุดนิ้วก้อยบ่อยๆนะครับมันจะกลายเป็นว่าเรากลับบ้านมาแล้วโอ้แม่จ๋าปวดนิ้ว คือมันปวดนิ้วก้อยนะแล้วมันจะถ่ายรูปไม่สนุกแล้วนะครับคราวนี้กลายเป็นว่าเอ้ย grip จับแน่นขึ้นเนี่ยใหญ่ขึ้นลึกขึ้นกว้างขึ้นนะครับมันกลายเป็นว่าเอ้ยมันถ่ายรูปสนุกขึ้นแล้วก็จับถนัดมือมากขึ้นเลยนะครับสาเหตุที่ grip ใหญ่ขึ้นนะครับเพราะว่าเนื่องด้วยจากแบตเตอรี่ที่ถึกทนนานกว่าเดิมนะครับเขาใช้แบตที่ก้อนใหญ่ขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับทำให้เราสามารถถ่ายรูปเนี่ยได้ทั้งวันเลยนะอันนี้ผมลองไปใช้นะตั้งแต่ตอน 11 โมงนะครับจนไปถึงประมาณ 6 โมงเนี่ยแบตอยู่ที่จากเต็มร้อยนะครับเหลืออยู่ที่ 36% นะครับผมบอกโหแบตมันอยู่ได้นานมากๆเลยนะแล้วผมถ่ายรูปไปเรื่อยๆคือถ่ายเปิดปิดเปิดปิดเปิดปิดนะครับเพราะว่าตัวสวิตช์เปิดปิดมันอยู่ข้างบนใช่ไหมมันเปิดปิดง่ายนะครับผมใช้แบบปกติของผมนะครับแล้วก็รู้สึกเฮ้ยแบตมันถึกทนนานมากๆเลยนะครับโอเคเลยนะสำหรับกล้อง mirrorless นะครับเรามาดูภาพรวมภายนอกกล้องบ้างนะครับมีอะไรบ้างเนาะอันนั้นภายในอันนี้ภายนอกเนาะมาเรามาดูด้านบนนะครับด้านบนนะครับจะมีสวิตช์เปิดปิดนะครับอยู่ตรงนิ้วชี้เลยนะครับก็มีปุ่มลัดชัตเตอร์นะครับมีปุ่ม C1 C2 นะครับคนจะงงว่า C1 C2 มันคืออะไรครับมันเหมือนกับว่าเป็น quick menu นะครับเราสามารถเลือก custom ได้เลยนะครับปุ่มทุกปุ่มในกล้องโซนี่นะครับแทบทุกปุ่มเลยนะครับสามารถ custom ได้นะครับให้เราสามารถใช้งานกล้องได้สนุกมากขึ้นนั่นเองครับคือตอนแรกๆมาเนี่ย dial ข้างบนนะครับคือปรับรูรับแสงเนาะแล้วก็ dial ข้างล่างนะครับไอ้วงปรับวงข้างล่างเนี่ยก็คือจะปรับเป็น shutter speed นะครับแต่ผมไม่ชอบนะครับผมเลยเปลี่ยนให้ dial ข้างบนเป็น shutter speed ข้างล่างเป็นรูรับแสงนะครับก็สามารถทำได้นะครับดีมากๆเลยสลับนะครับซึ่งตัว C1 C2 เนี่ยมันคือคล้ายๆแบบเป็นปุ่มฟังก์ชันนะครับเพิ่มมาแบบเราสามารถตั้งค่าได้ว่าปุ่มนี้เป็น ISO ปุ่มนี้เป็นการเลือกรูปแบบของโหมดโฟกัสนะครับผมตั้ง C1 เป็น ISO นะครับเพราะผมชอบปรับ ISO ตรงนี้นะครับอันรู้สึกว่าไปปรับตรงนี้โป้งมันเอี้ยวเกินไป C2 นะผมตั้งเป็น focus mode นะครับเราสามารถเลือก focus mode ได้เลยนะครับว่าจะให้เป็น AFS นะครับถ่ายรูปแบบ Single นะครับหรือ AFC นะครับสามารถถ่ายแบบ Continue นะครับหรือในตัวนี้จะมี AFA นะครับก็คือเป็น Auto Focus นะครับมันจะคิดเองประมวลเองข้างบนนะครับก็จะมีตัว Dial นะครับเลือกโหมดต่างๆนะครับก็จะมีโหมดธรรมดามาให้นะครับเป็นโหมดพื้นฐานอยู่แล้วก็คือ PSAM มาให้อยู่แล้วครับเป็นโหมดพื้นฐานเนาะแล้วก็มีโหมด 1 กับ 2 เนี่ยอันนี้มันคือการจำค่า Memory นะครับ1กับ2เนี่ยนะครับเหมือนกับว่าเราเซตไว้เป็น Indoor กับ Outdoor นะครับปกติถ้าสมมติเราไปถ่ายข้างนอก แล้วก็เข้ามาข้างในเนี่ยเราก็ต้องมานั่งปรับแสงใหม่ดัน ISO ใหม่ทำทุกอย่างใหม่หมดนะครับมันเหนื่อยเนาะนะครับคราวนี้เนี่ยเขาก็เลยตั้งเป็นโหมดความจำมาให้นะครับเราสามารถวัดค่าแสงข้างในก่อนนะครับว่าโอเค1นะครับเราจะไปใช้กับ Indoor 2 เราไปใช้กับ Outdoor นะครับอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะเลื่อนแค่ตรงปุ่มโหมดตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็มีโหมดวิดีโอนะครับแล้วก็เป็นโหมด S and Q นะครับ S and Q ตรงนี้เนี่ยนะครับมันคือโหมด slow motion นะครับแล้วก็มีโหมดถ่ายภาพเป็นโหมด scene นะครับ scene ก็ที่จริงมันคือโหมด auto แหละนะครับแล้วก็เป็นโหมด auto แบบสมบูรณ์นะครับกล้องตัวนี้ไม่มีแฟลชมาให้แล้วนะครับตัดแฟลชออกไปเลยนะครับโอเคเรามาดูฝั่งด้านจอกันบ้างนะครับหน้าจอนะครับสามารถ flip ได้นะครับ Flip เป็นแบบเซลฟี่นะครับ flip ได้นะครับ แล้วก็ flip แบบถ่ายมุมต่ำนะครับ แล้วก็ flip แบบถ่ายมุมสูงนะครับ เนี่ยถ่ายมุมสูงเห็นไหมมันสามารถ flip ได้เลยนะครับ มันอิสระมากเลยนะ ผมว่าดีนะครับ ใครจะเอาไปถ่าย vlog เนี่ยแนะนำเลยนะครับ และจอนะครับยังสามารถเลือกจุดโฟกัสได้ด้วยนะ เป็น touch screen แบบเลือกจุดโฟกัสได้นะครับ แล้วก็มีช่องมองภาพนะครับ เป็น Electronic Refinder นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมได้ไปลองมองแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่ากล้อง Sony A6600 เนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเขาสามารถปรับตั้ง frame rate ได้เนาะ ถ้าเป็นค่า standard ปกตินะครับ จะเป็น 60 frame rate นะครับ ซึ่งตอนแรกเราจะมองมันจะหน่วงๆหน่อยนะครับ ถ้าเปลี่ยนเป็น 120 frame rate ปุ๊บเนี่ยนะครับ มันดู smooth มากเลยนะครับกลายเป็นว่าปกติถ้าผมมอง refinder นานๆนะผมจะปวดหัวนะครับ แต่คราวนี้ผมมองปุ๊บเอ้ยมัน smooth มากๆเลย มันไม่มีหน่วงเลยนะครับ ถือว่าดีมากๆเลยนะที่ให้ frame rate มาถึง 120 frame rate เลยนะ ตอนเรามองช่อง Electronic Refinder เนี่ยมัน smooth มากทำให้เราไม่มึนหัวนะครับ เรามาดูฝั่งทางด้าน grip บ้างนะครับ มีอะไรบ้างนะ มีปุ่มเมนูนะครับ แล้วก็มีปุ่ม C3 นะครับ ก็คือเป็นปุ่มฟังก์ชันเนาะ เราจะตั้งเลือกเป็นอะไรนะครับ แล้วก็มีปุ่มนะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ เป็น AF นะครับ ก็คือ Auto Focus นะครับ แล้วก็ M นะครับ คือ Manual Focus นะครับ คือตรงนี้เนี่ย ถ้าสมมติเราอยาก Manual Focus เรากดปุ่มไปทีนึงนะครับ แล้วก็สามารถเลือก Manual Focus ได้เลยนะครับ แล้วก็มี AF Lock นะครับ ก็คืออยู่ข้างล่างเราก็เลื่อนมาก็เป็น AF Lock นะครับ แล้วก็มีปุ่ม Quick Menu นะครับ ตรงนี้นะครับ เราสามารถเลือกตั้งค่าสถานะต่างๆนะครับ ไอตัวค่าสถานะต่างๆ ตรงนี้เราก็สามารถเปลี่ยนได้อีกนะ ซึ่งโหเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีปุ่ม Disc นะครับ ก็คือมีปุ่มดูค่าสถานะนะครับ เลือกโหมดถ่ายภาพนะครับ ISO นะครับ ชดเชยแสงนะครับ มีปุ่ม Play ดูภาพนะครับ แล้วก็มีตัวถังขยะ ตัวถังขยะเนี่ยก็ยังเป็นปุ่ม C4 ด้วยนะครับ โอเค เรามาดูฝั่งด้านล่างกันบ้างนะครับ ฝั่งด้านล่างนะครับ ช่องใส่แบตนะครับ 1 ก้อนนะครับ แล้วก็เป็นช่องใส่การ์ดนะครับ ตัวการ์ดเนี่ยรับรองเป็น UHS-2 แล้วนะครับ ดีมากๆเลยเป็นการ์ดความเร็วสูงนะครับ สามารถเอามาใส่ได้เลยนะครับ เรามาดูช่องด้านข้างกันบ้างนะครับ ช่องเสียบทั้งหลายทั้งปวงนะครับ จะมีมาให้ 4 พอร์ตนะครับ ก็คือพอร์ตแรกนะครับจะเป็นช่อง USB นะครับ เราสามารถเสียบชาร์จแบตตรงนี้ได้ด้วยเลยนะครับ แล้วก็มีช่อง HDMI นะครับ แล้วก็มีช่องไมค์นะครับ แล้วก็มีช่องหูฟังนะครับ ซึ่งมีช่องหูฟังมาให้ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะเอาไปถ่ายวิดีโอเนี่ย มันจะสามารถฟังเสียงได้นะ ซึ่งมันดีมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับ กล้องก็จะประมาณนี้นะครับ แต่เราจะมาพูดถึงเรื่องของที่ผมออกไปใช้งานกันนะครับ สรุปนะครับ ผมรู้สึกว่ากล้องตัวนี้เป็นกล้องที่เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ เป็นกล้องเหมาะสำหรับมือใหม่มากๆที่จะฝึกถ่ายรูปนะครับ ที่จริงซื้อตัวเลนส์ kit 18-135 ไปเนี่ย ผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะ เพราะว่าตัวเลนส์ kit 18-135 เนี่ยผมลองไปถ่ายรูปผมตกใจมากเลยว่าเฮ้ยทำไมไฟล์มันคมจังเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีรีวิวไฟล์ด้วยนะครับ แล้วก็ไป test วิดีโอนะครับ เดี๋ยวรอดูกันนะครับ ผมใช้แต่ตัวเลนส์ 18-135 เนี่ยตลอดเวลาเลยนะ แล้วก็ไม่คิดว่าเอ้ยเลนส์ 18-135 เลนส์ kit เนี้ยมันจะทำได้ดีมากๆนะครับ ก็ไม่คิดเหมือนกันแต่มันทำได้ดีมากๆเลยนะครับและตัว Focus Eye นะครับก็ทำได้ดีเหมือนกันนะมันสามารถ track ตามวัตถุอันนี้ลองเอาพี่สาวไปถ่ายดูนะครับมัน track ตามวัตถุ track ตามหน้า track ตาได้แบบตลอดเวลาเลยนะครับซึ่งดีนะซึ่งมันจะทำให้เราสามารถถ่ายรูปได้ง่ายขึ้นเยอะมากเลยนะครับผมลองเอาเลนส์ G Master มาใช้1ตัวนะครับแต่บอกตรงๆนะ G Master ดีอยู่แล้วเลยก็ไม่ค่อยได้ใช้นะใช้น้อยมากเลยนะครับส่วนใหญ่ใช้แต่เลนส์ตัว 18-135 เลยนะครับในการถ่ายรูปเป็นเลนส์ kit ที่ดีมากๆเลยนะครับอันนี้แนะนำเลยนะครับแล้วก็สิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือ grip นะครับจับถนัดมือมากๆนะครับอันนี้อยากให้ลองไปจับกันนะถ้ามีโอกาสก็คือลองไปหาร้านจับดูนะครับแบบจับแน่นมากนะครับ grip จับแน่นแบบแน่นจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าโหการถ่ายรูปของเราเนี่ยมันสนุกขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับโอเคครับก็รีวิวกล้องจะประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวรอดูรีวิวไฟล์กันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างแต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่ากล้องตัวนี้ดีมากนะครับแล้วก็ประทับใจมากๆเลยนะครับโอเคนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับก็มีประมาณนี้แหละนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์เนาะนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมมี Facebook นะครับแล้วก็ Instagram ชื่อว่า Big Picture Thai นะครับผมจะลงรูปนะครับเอาไว้ในนั้นนะครับใครสนใจก็สามารถไปติดตามได้นะรูปที่ผมถ่ายเองแล้วก็เดี๋ยวจะลงรูปตัว A6600 ด้วยนะที่ผมไปถ่ายนะครับใครมีอะไรสอบถามหรือมีอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทิ้งคำถามไว้ใต้ล่างหรือจะไปถามผมใน Facebook ได้เลยนะครับใน Facebook ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างเหมือนกันนะลิงก์ Facebook แล้วก็ลิงก์ Instagram นะครับก็สามารถไปกดติดตามได้เนาะนะครับโอเคครับเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ